รีโว่มาปรับหน้าขึ้นกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้า วันนี้มาส่งงานโตโยต้ารีโว่คันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาต้องการจะให้ ปรับยกหน้าขึ้นเพราะของเดิมลูกค้าใส่เป็นสตรัทปรับเกลียวมาเนาะแล้วก็คันนี้ไปโหลดมาให้ลูกค้าบอกว่ามันเตี้ยไปเวลาขับมันติดเนินติดเนินอะไรก็ว่ากันไปเนาะก็เลยต้องการจะมาให้ยกหน้าขึ้น ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะลูกค้าท่านนี้มาไกลด้วยนะแต่ก็จำไม่ได้แล้วมาจากไหน <laughs> ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะแล้วลูกค้ามาก็เนี่ยจ้ะรถลูกค้าโหลดมาเตี้ยมากประมาณ2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งดูดิมันต้องยกปีกข้างขึ้นเลยเพราะว่ามันเตี้ยจัดมันติดจานรองสปริงอะค่ะ ก็เลยจะต้องใช้แม่แรงช่วยขึ้นกับช่าง2 คน และอีกอย่างหนึ่งทางร้านนะเขาบิดฝั่งจานมา ผิดถ้าบิดมาอีกฝั่งหนึ่งมันจะไม่ออกยากขนาดนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วค่ะเราก็มาทำการถอดออกเลยจ้านี่จ้ะก็ช่วยกันช่างพอเอาปีกมันออกมาได้แล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรปีกหรือเปล่านั่นแหละพอเอาปีกมันออกมาแล้วเราก็มาทำการเอาโช้คออกมาเพื่อจะทำการกดสปริงออกแล้วเดี๋ยวเราจะปรับสตรัทกันจ้าเห็นไหมดูดีโหลดมาเยอะมากดูสิคะ เนี่ย โอเคช่างเอาออกเลยเห็นไหมสตรัทปรับลงมาเหลือเยอะมากๆเลยค่ะโหลดเยอะ พาก็บอกว่ามันกระแทกแล้วก็ขับก็ยากใช่ค่ะเพราะรถโหลดเตี้ยยังไงก็ต้องทำใจเนอะโหลดเตี้ยไม่มีคำว่านิ่มอยู่แล้วค่ะแต่ก็มาถึงก็ให้ช่างจัดการเลยค่ะทำไปเลยช่างทำงานให้ดีนะคะทำให้เรียบร้อยนะอะวอหนึ่งวอเนียตลับเมืองตลับเมตรอะไรมีก็ว่ากันไปเอามาวัดเนี่ยปรับขึ้นเยอะมากเลยค่ะ นี่จ้าก็เอาของเดิมเนี่ยมาเทียบด้วยว่าถ้าโหลดเนี่ยลูกค้าต้องการปรับโหลดแค่1 นิ้วไปปรับยกขึ้นเลยจ้ามาเทียบกันดูว่าถ้าโหลดอย่างนี้จะต้องประมาณไหนเพื่อความชัวร์นะคะเพราะว่าที่ร้านก็มีโช้ค PT Auto Speed สต็อกไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคได้ระยะแล้วนะช่างไปประกอบเอาสปริงใส่ไปเลยค่ะอันนี้ขอชูกำลังเลยค่ะไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไปกันดีกว่ายกไปใส่ที่รถกันเลยค่ะโอเค ใส่เข้าไป เหมือนเดิมค่ะน็อตตัวล่างน็อต3ตัวบน แล้วก็น็อต เขาเรียกอะไรปีกนกก็แต่ก็เรียกไม่ถูกอะต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> งงมากเลยคนพากย์เองก็พากย์มั่วไปหมด <laughs> น็อตซ้ายขวาค่ะขันน็อตซ้ายขวาเสร็จแล้วก็มาย้ำ3ตัวบนค่ะเสร็จแล้วใส่ล้อไปเลยจ้า ก็รอสักครู่ใส่น็อตด้วยมือเหมือนเดิมค่ะกันน็อตปีนเกลียวเนอะโอกาสมันเกิดขึ้นได้เยอะมากน็อตปีนเกลียวเนี่ย อ๋อเสร็จแล้วก็อัดบล็อกลมไปเลยค่ะ อ้าวช่างยังไม่เสร็จอีกเหรอจ๊ะเธอลีลาอะไรเร็วๆใส่เสร็จแล้ว ช่างต่ายเนี่ยเวลาเขาอยู่ในคลิปเนี่ยเขาจะเป็นใบ้นะคะแต่ถ้าอยู่ที่ร้านเนี่ยเขาจะพูดแต่ต่ายจะเป็นใบ้แทนเวลาคุยกับลูกค้า <laughs> ก็จะให้ลูกค้าคุยกับช่างรายละเอียดอะไรนะเพราะบางทีเราก็ ไม่ชัวร์อะไรเงี้ยก็ต้องให้ช่างดูให้อีกทีหนึ่งโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพอลงรถนอนลูกค้าว่าตรงนี้แหละที่ต้องการใช่ตรงนี้ก็จะวิ่งง่ายวิ่งนุ่มหน่อยค่ะวัดปอนให้เรียบร้อยส่งงานได้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านเดินทางปลอดภัยนะคะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์จ้าอย่าลืมไป อย่าลืมไปตั้งศูนย์ใหม่นะคะ เพราะว่าระยะโช้คมันเปลี่ยนเนี่ยมันจะกินยางในร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์จ้า โทรเร่งด่วนโทรได้เลยนะคะ ค่าแรงปรับหน้าขึ้น600 บาท ขอบพระคุณค่ะ